สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้น ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่า playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ 8 มิลแปรงเบอร์ 2 นะครับ วาล์วเยอรมัน การ test ลูกนะครับ สลักของโดมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าตัว M4 นะครับ ย้ำนะครับว่าให้ทุกท่านดู ทุก EP นะครับ ใครที่ใช้ตัวไหนก็ให้ดู EP นั้นก่อนนะครับ บางท่านทักเข้ามาถามผมนะครับ ว่าปัญหาเกิดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยคือ อยากให้ท่านดูก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่เข้าใจระบบของ ตัวงานนะครับ ไม่เข้าใจชิ้นส่วนนะครับ ท่านทักมาถามผมอย่างเงี้ยผมก็ตอบให้ท่านไม่ได้นะครับ EP นี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ เลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อแล้วกันหลายท่านทักเข้ามานะครับว่า ผมจะเริ่มจากตรงไหนดีนะครับ ว่าจะประกอบเองหรือว่าจะซื้อเป็นตัวดีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำ EP นี้ขึ้นมาว่ามันมีข้อดี ยังไงนะครับ ในการประกอบเองแล้วก็ข้อเสียยังไงนะครับ ถ้าซื้อเป็นตัวนี่มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ จะมา พูดถึงข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีของ การที่เราจะประกอบเองนะครับ แล้วก็ซื้อเป็นตัวนะครับ ผมได้จดเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อดีข้อเสียเยอะมาก ถ้าเราไม่จดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะจำไม่ได้นะครับ ว่ามันจะพูดอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ ข้อดี ของการประกอบเองนะครับ ข้อดีนะครับ ก็จะเป็นสายที่สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ แล้วก็อยากได้เอาไปใช้งานนะ ประกอบเองก็จะ ดีหลายอย่างนะครับมีข้อดีหลายอย่างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือ ประหยัดนะครับ มันจะประหยัดนะครับ ประหยัดยังไงนะครับหนึ่งก็คือท่านสามารถเลือกเองได้ครับ เลือกว่า จะเอาชิ้นส่วนราคาไหนนะครับ อย่างเช่นโหลดค้อนไกลอย่างเงี้ย ท่านเลือกเอาถูกๆเลยก็ได้ อย่างเช่นงานมือนะครับ งานมือนี่ก็ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ว่างานมืองานค่ายเป็นยังไงนะครับ งานมือก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะครับ แต่ เราก็ต้อง เข้าใจนะครับว่างานมือคือ มันอาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะครับไม่ได้มาตรฐานเหมือนกับงาน CNC พวกนี้แต่สามารถใช้งานได้นะครับ งานมือผมก็เคยเอามา ให้สมาชิกใช้งานกันหลายคนนะครับ มันก็ประหยัดนะครับเลือกเองได้นะครับ ต่อไปก็มันถูกใจเรานะครับมันก็คือ เราสามารถจะเลือกแบบได้ครับ จะเอางานดิบงานสีนะครับจะเอางานมืองานค่ายงานดิบงานค่าย นะครับงานสีงานค่ายเลือกสีน้ำเงินสีดำสีแดงสีเทาสีเหลืองอะไรเลือกได้หมดนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับมันก็เลย ทำให้เรา สามารถที่จะเลือกสีได้เลือกแบบได้นะครับตามใจเลยนะครับ ข้อต่อมาคือเราจะได้ความรู้ครับ ก็คือหนึ่งเลยท่านจะต้องรู้ว่าไปซื้อที่ไหน ใช่ไหมครับ Lazada Shopee อย่างเงี้ยนะครับไปซื้อร้านไหนไปซื้อยังไงไปซื้อตัวไหนไปซื้อแบบไหน โหลดค้อนไกนะครับซื้อมาประกอบ ท่านซื้อโหลด ค่ายหนึ่งซื้อค้อนค่ายหนึ่งซื้อไกค่ายหนึ่งมาประกอบกัน มันใส่กันได้ไหมนะครับท่านจะได้ความรู้ทันทีนะครับอาจจะใส่ด้วยกันไม่ได้ ท่านก็ต้องปวดหัวเรื่องนี้หน่อยหนึ่งนะครับมันก็อาจจะเป็นประสบการณ์ให้กับท่านนะครับ เพราะว่าทุกอย่างท่านทำเองหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ไปหาเลือกซื้อ เลือกแบบเลือกถังเลือกโหลดเลือกค้อนเลือกไกเลือกครอบเลือกลำทุกอย่างทำเองหมดนะครับท่านก็เลยได้ความรู้ที่เยอะมากนะครับประกอบมาเป็นตัวเลย ก็จะ ถ้าประกอบเองได้เนี่ยจะเก่งมากๆนะครับเพราะว่าท่านได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะครับ ต่อมานะครับข้อดีก็คือ ท่านอาจจะไม่โดนโกงเยอะนะครับข้อนี้ก็คือ ท่านไปซื้อมาสมมติไปซื้อโหลดค้อนไกมา จากร้านหนึ่งไม่โดนโกงด้วยกัน ทีนี้ไปซื้อวาล์วมาจากร้านหนึ่งนะครับใน Facebook อย่างเงี้ยดันไปโดนโกงวาล์วนะครับโดนโกงไป600อย่างเงี้ย ยังไงท่านก็ไม่โดนโกงโหลดค้อนไกใช่ไหมครับไปซื้อข้อไปซื้อลำมาอ้าวซื้อได้นะครับได้ของอย่างเงี้ยท่านอาจจะโดนแค่ชิ้นเดียว ท่านก็คือท่านจะโดนโกง สมมติว่าโดนโกงเนี่ยจะโดนน้อยนะครับจะโดนไม่กี่บาทเองนะครับนี่คือข้อดีนะครับของการที่เราประกอบเองนะครับ ทีนี้ ข้อดีของการที่เราซื้อเป็นตัว จะเอาข้อดีก่อนนะครับ การที่เราซื้อเป็นตัวเนี่ยมันมีข้อดีอะไรมั่งนะครับมันก็คือหนึ่งนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องมีความรู้นะครับตัวนี้เลย คือถ้ามีเงินอย่างเดียวนะครับมีเงินอย่างเดียวเลย ถือเงินมาเลยครับ14,000 15,000 20,000ก็ว่ากันไปนะครับ ไปหาซื้อนะครับหาคนที่เขาไว้ใจได้ไปหาซื้อนะครับ มันจะเป็นต้องมีความรู้นะครับเพราะว่า ช่างเขาจะเป็นคนจัดของให้หมดนะครับท่านจะหาของให้ จะหาทุกสิ่งทุกอย่างให้นะครับ ประกอบเสร็จเป็นตัว แล้วก็ส่งมาให้ท่านได้ใช้งานได้ทันทีนะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้เลยนะครับ ข้อที่สองคือ ปัญหาไม่เกิดนะครับมันจะไม่มีปัญหากับตัวงานเป็น PCP ของท่านเพราะว่าช่างเขาเป็นคนประกอบให้นะครับ เขาประกอบให้เลยเขาไปซื้อโหลดค้อนไกมาเป็นเซตนะครับแล้วก็ไปซื้อถังเล็กวาล์วที่มันขนาดที่เขาเคยประกอบอยู่ประจำ มันก็เลยไม่มีข้อผิดพลาดในการประกอบนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3ข้อดีก็คือความแม่นยำนะครับ ความแม่นนะครับก็คือ ช่างที่เขาขายเป็นตัวเนี่ยเขาจะ ทำให้เราทุกอย่างนะครับประกอบให้ จูนให้ด้วยนะครับ จูนแล้วก็รับประกันความแม่นด้วยคือเขาจูนนะครับเขาจะปรับสปริงนะครับตัดสปริงอะไรก็ช่างแหละ เซตลำของเขาเซตลูกของเขาทุกอย่างให้เป็นระบบของเขานะครับตามแบบของเขาช่างแต่ละคนจูนไม่เหมือนกันนะครับผมจูนแบบนึงช่างอีกคนจูนแบบนึงนะครับแต่ละท่านจูนไม่เหมือนกันนะครับ แต่จูนให้มันแม่นได้นะครับ ช่างทุกคนจะจูนให้มันแม่นได้นะครับ ก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความแม่นยำนะครับนอกจากว่าท่านจะ เอามาประกอบกันแล้วประกอบผิดนะครับมันถึงจะไม่แม่นนะครับ ต่อมาคือ ท่านก็จะมีความสุขกับการเล่น PCP นะครับ บางท่านนะครับ ใช้งาน PCP ไปปัญหามันเยอะอย่างเงี้ยท่านก็ไม่อยากที่จะเล่น PCP ต่อบางท่านนี่ขายทิ้งนะครับโอ้โหปัญหาเยอะมากขายทิ้งดีกว่านะครับแต่ถ้าท่านซื้อมาเป็นตัวอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดีเว้ยเฮ้ยมันแรงมันแม่นท่านก็อยากที่จะไปเอาตัวที่2ตัวที่3มานะครับไปหาซื้อมาเพิ่มนะครับมันก็จะเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปก็คือ เรื่องปัญหานะครับ ปัญหามันเกิดสมมติท่านไปซื้อ PCP จากใครก็ช่างนะครับย้ำนะครับท่านไปซื้อจากใครก็ช่างเนี่ย ท่านจะต้องถามเขาก่อนนะครับย้ำนะครับท่านจะต้องไปถามเขาก่อน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนก็ช่างนะครับหลายท่านเลยทักมาผมนะครับ ไปซื้อโหลดจากไหนก็มาก็ไม่รู้นะครับแต่มาทักถามผมอย่างเงี้ยถามว่าผมตอบให้ไหมผมตอบให้ได้ครับแต่คือผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยที่ซื้อท่านซื้อจากใครให้ไปถามเขาก่อน บางท่านไม่ถามพ่อค้านะครับมาถามผมเลย หนึ่งก็คือ ผมไม่ได้รู้เท่าพ่อค้านะครับพ่อค้าท่านไหนขายอะไรเขาจะรู้ชิ้นส่วนชิ้นนั้นอย่างเช่นเนี่ย ผมขายโหลดค้อนไกลค่ายเนี้ย สมมุติว่าผมขายโหลดค้อนไกลค่ายอีโวเนี่ย ผมรู้ทุกชิ้นส่วนของมันใช่ไหมครับมาถามผมผมตอบให้ท่านได้ 100% แต่จู่ๆท่านมาถามผม โหลดของค่ายหนึ่งอย่างเงี้ยผมไม่รู้ผมไม่เคยแกะผมไม่เคยใช้งานผมตอบให้ท่านไม่ได้ 100% นะครับและอีกอย่างก็คือ ลูกค้า เขาเป็นท่านเป็นลูกค้าของเขานะครับท่านจะต้องทักไปถามเขาเพราะอะไรครับแต่ละคนนะครับมีลูกค้าของใครของมันนะครับ มันจะเกิดเรื่องเหมือนกับว่าเฮ้ยมันข้ามหน้าข้ามตากันอะไรประมาณนี้นะครับมันจะว่าถ้าท่านน่ะไปซื้อจากใครท่านก็ลองไปถามเขาก่อนนะครับถ้าเขา ไม่ตอบค่อยว่ากันนะครับ แต่ทางที่ดีคือ ท่านซื้อจากเขาท่านก็ต้องทักไปถามเขานะครับ ก็โอเคนะครับทีนี้เรามาดูข้อเสียนะครับของการประกอบเองนะครับเป็นยังไง หนึ่งนะครับท่านจะต้องมีความรู้นะครับ ถ้าท่านไม่มีความรู้ชิ้นส่วนมันจะเข้ากันไม่ได้นะครับ ก็คือบางครั้งท่านไปซื้อ โหลดค้อนไกมานะครับต่างค่ายอย่างเงี้ยถ้าท่านไม่มีความรู้ว่ามันเป็นยังไงน็อตมันตรงกันไหมรูมันตรงกันไหมมันก็จะประกอบด้วยกันไม่ได้นะครับ ไปซื้อถังเล็กวาล์วมานะครับไปใส่ครอบ25อย่างเงี้ย ใส่ถังเข้าไปติดครอบอีกนะครับเพราะว่าท่านไม่มีความรู้นะครับท่านจำเป็นต้องมีความรู้นะครับไม่งั้นท่านประกอบเองไม่ได้ปวดหัวแน่ๆครับ ข้อ2ก็คือปัญหานะครับปัญหาคือการที่เราแก้ไม่จบเลยนะครับอย่างเช่นการ ซื้อของเข้ามาเนี่ยโหลดค้อนไกก็ช่าง ถังเล็กวาล์วลำอะไรก็ช่างนะครับมันแก้ไม่จบนะครับ แก้ไม่จบเลยปัญหาใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้เกลียวผิดอีกถังคนละเกลียวนะครับ โหลดค้อนไก น็อตไม่ตรงกันนะครับเล็กวาล์วประกอบกันไม่ได้เพราะว่าเกลียวผิดนะครับ ย้ำนะครับว่าท่านจะต้องมีความรู้นะครับต้องรู้จักเรื่องเกลียวเรื่องพวกนี้เนี่ยเรื่องความรู้เนี่ยผมสอนท่านเอาไว้เยอะมากนะครับ ตั้งแต่เลยโหลดค้อนไกถังเล็กวาล์วตัวนี้นะครับ สอนเกือบจะหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านเข้าไปดูนี่ท่านสามารถประกอบเองได้เลยแหละคือผมเลยบอกว่าให้ท่านเข้าไปดูก่อนนะครับทุกคลิปเลยนะครับ ต่อมานะครับข้อเสียคือจูนไม่เป็นนะครับ ถึงผมจะสอนไปแล้วหลายคลิปแล้วนะครับบางท่านก็ยังทักมาบอกว่ามันจูนยังไงมันก็จูนไม่แม่นนะครับสาเหตุเกิดจากว่า ท่านจูนไม่เป็นหรือท่านอาจจะ ติดปัญหาหลายอย่างนะครับลำท่านไม่ดีอย่างเงี้ยจูนให้ตายมันก็ไม่แม่นนะครับ ลำดีเนี่ยลูกไม่ดีอย่างเงี้ยไปหาซื้อของลูกกิโลมาเนี่ยมันก็ไม่แม่นนะครับ ลำดีลูกดีระบบท่านไม่ดีนะครับค้อนแข็งเกินไปอะไรทุกอย่างไม่เข้ากันนะครับ มันก็ไม่แม่นนะครับมันเกิดปัญหาเยอะมากนะครับในการจัดจูนเพื่อให้แม่นนะครับข้อเสียนะครับทีนี้ต่อมาคือท่านก็จะเกิดความท้อนะครับ ท้อคือไม่อยากจะเล่นเป็นอารมณ์ละ ซื้อมาประมาณสักเกือบหมื่นเนี่ยประกอบไม่แม่นสักทีขายทิ้งครับขายไปแค่ 6-7 พันขาดทุนไป 4,000 ทั้งที่ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยนะครับ ท่านก็จะไปหาเล่นพวกดินขับแทนนะครับเพราะว่าอะไรพวกดินขับมันไม่เกิดปัญหานะครับซื้อมาจับยัดยิงเลยนะครับ ข้อต่อมาอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ ทักนะครับ ท่านจะทักหาพ่อค้า อันก็คือตัวผม ทั้งวันเลยนะครับนี่ข้อเลยข้อสี่ข้อหนึ่งคือท่านไม่มีความรู้พอประกอบเสร็จท่านก็ทำไม่ได้ทำไม่แม่นท่านก็ทักหาผมทั้งวันเลยหรือว่าทักหาช่างคนอื่นทั้งวันนะครับ เพราะว่าท่านไปซื้อมาแบบไม่มีความรู้นะครับ ไม่รู้จะประกอบยังไงทำยังไงถามช่างทุกทั้งวันนะครับ ช่างนะครับทุกคนเนี่ยก็ จะมีงานของเขานะครับบางคนก็2-3 วัน ตอบทีนึงนะครับถ้าผมว่างเนี่ยผมก็ตอบให้แต่จะให้ผมตอบทุกนาทีทุกอะไรเลยไม่ได้นะครับบางท่านทักมาพี่ครับตอบผมหน่อยครับพี่ครับตอบผมหน่อยครับคือทักอย่างนี้มาเกือบ 4-5 ครั้งอ่ะผมก็เฮ้ย มันยังไงอ่ะ ผมไม่มีเวลาจะมาตอบท่านนะครับคือผมตอบให้ได้แต่ท่านจะต้องทักมาเพื่อถามคำถามแล้วทิ้งเอาไว้ไม่ใช่ว่าจะมาจี้ผมนะครับเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกผมต้องทำงานนะครับ บางท่านทักเข้ามาทั้งโทรทั้งทักเข้ามา ทั้งที่ว่าผมไม่ได้ขายของให้ท่านนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าท่านซื้อของกับใครท่านก็ต้องทักไปหาคนนั้นก่อนนะครับ ทักไปหาเขาก่อนถ้าซื้อจากผมผมไม่ได้ว่าครับ ผมพยายามคุยให้ทำอะไรให้แก้ปัญหาให้ แต่ถ้าท่านไปซื้อจากคนอื่นท่านก็ต้องทักกับคนอื่นก่อนนะครับนี่อีกข้อหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเสียของการที่เรา ซื้อเป็นตัวนะครับทีนี้ หนึ่งเลยก็คือราคามันแพงครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยเขาจะเอาของที่ดีมานะครับเขาจะไม่เอางานมือมานะครับทำไมเพราะอะไรครับไม่ใช่ว่างานมือไม่ดีนะครับ ปัญหามันเยอะครับผมเคยเอางานมือมานะครับมาขายให้สมาชิกนี่แหละราคาถูกครับ 2,000 3,000 อย่างเงี้ย แต่เชื่อไหมครับว่าแป๊บเดียวนะครับเขาทักมาพี่เข็มมันหลวมพี่โหลดไอคอนกับ โหลด มันหลุดออกจากกันคือปัญหามันเยอะมากครับผมโอ้โหผมแบบว่า อยากจะให้ทุกคนใช้ของถูกๆแต่มันปัญหามันเยอะมากครับ ผมก็เหนื่อยกับการต้องมาตอบคำถามเสียเครดิตด้วยนะครับว่าเราเนี่ยไปเอาของไม่ดีมาขายให้ผมก็เลย ไม่เอาของ ไม่ดีมาคือจะเอาของค่ายอย่างเดียวเลยนะครับทุกวันนี้งานดิบอย่างเงี้ยก็เป็นของค่ายไปเลย ราคาแพงเพราะว่าช่างจะเอาของดีมานะครับเป็นงานค่าย งานดิบก็เป็นของค่ายนะครับงานสีก็เป็นของค่ายเพราะอะไรเพราะปัญหาจะไม่เกิดนะครับราคาไม่ได้แพงนะครับ ข้อ2ข้อเสียคือมันจะมีอยู่สีเดียวนะครับอาจจะมีเฉพาะสีดำเลยเพราะอะไรนะครับคือพ่อค้านี่เขาจะซื้อมาประมาณสัก10 ชุดนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันได้ ราคาที่ขายส่งนะครับ ซื้อขายส่งมานะครับซื้อราคาส่งมาประกอบ10 ตัวแล้วก็ขายให้พวกเรา มันก็เลยมีแค่สีเดียวนะครับมันจะมีแค่สีเดียวเลยสีดำส่วนมากนะครับเราเลยทำให้เรานี่ไม่สามารถที่จะเลือกสีได้ ทีนี้ถ้าเราจะเลือกสีล่ะสีอื่นล่ะ มันนานนะครับมันใช้เวลานานที่ท่านต้องรอนะครับ อาจจะประมาณสักหลายอาทิตย์นะครับในการต้องรอเพราะว่าเขาต้องไปซื้อท่านบอกว่าเอาครอบสีแดงนะครับ เอาพันท้ายสีแดงนะครับ เอาวาล์วสีแดงนะครับ เอาเล็กสีดำนะครับ เอา โหลดสีน้ำเงินอย่างเงี้ยคือปนกันมั่วอย่างเงี้ยมันต้องไปหาเลือกสีมาแต่ละชิ้นนะครับมันกว่าจะได้นะครับมันก็เลยใช้เวลานานนะครับถ้าท่าน เลือกสีอื่นนะครับ ข้อต่อมาก็คือท่านจะโดนโกงเนี่ยโดนโกงนี่ท่านจะเสียเยอะนะครับหลายท่านนี่ที่โดนโกงเป็นหมื่นเพราะการซื้อเป็นตัวนะครับส่วนมากแล้วซื้อเป็นตัวละมา สั่งเป็นตัวเลยหมื่นกว่าบาทหรือไม่ก็อาจจะ 8-9,000 นะครับซื้อเป็นตัวจะโดนโกงเยอะนะครับเพราะอะไร เพราะเราจะซื้อมาทีเดียวเป็นตัวเลยเราไม่ได้ซื้อเหมือนกับ ของนี้นะครับซื้อทีละชิ้นนะครับถ้าเราประกอบเองเราซื้อทีละชิ้นเนี่ยโดนโกงก็โดนโกงแค่ชิ้นเดียว แต่ถ้าเป็น ที่ประกอบเป็นตัวนี่เราซื้อเป็นตัวมาราคาหมื่นกว่าบาทถ้าโดนโกงคือโดนโกง10,000 บาทนะครับ มันเสียเยอะนะครับ แล้วข้อต่อมาคือเราจะไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าช่างเขาทำให้หมดนะครับเขาประกอบให้เขาจัดของให้เขาจูนให้ทุกอย่างท่านจะไม่ได้ความรู้อะไรเลย นอกจากมาถึงก็เหนี่ยวไกยิงเฉยๆนะครับพอปัญหาเกิดท่านก็ทักไปหาเขา เขาก็ตอบให้ท่านอีกนะครับคือมันไม่แทบจะไม่ต้องมีความรู้นะครับในการซื้อมันเลยทำให้เราเนี่ย ทำอะไรไม่เป็นเลยนอกจากยิงเป็นอย่างเดียวนะครับ พอเวลามันพังขึ้นมาท่านก็ทักไปหาพ่อค้าพ่อค้าเขาก็แก้ปัญหาให้ท่านอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถามว่าถ้าท่านศึกษา ซื้อเป็นตัวมาแล้วก็ศึกษาด้วยท่านก็จะมีความรู้ด้วยนะครับแต่มันอาจจะยากกว่าสายประกอบนะครับประกอบเขาจะเก่งหน่อยนะครับถ้าเขาประกอบเป็นเนี่ยพวกนี้นะครับ ถ้าเขาประกอบได้เนี่ยจะเก่งมากเพราะว่าชิ้นส่วนทุกชิ้นมันผ่านมือเข้ามานะครับมันผ่านตาเข้ามาหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ อีกข้อนะครับการบริการหลังการขายอันนี้ข้อนี้สำคัญมากนะครับก็เหมือนข้อที่ผมเคยพูดนะครับ ท่านซื้อจากใครท่านก็ต้องทักไปหาเขาก่อนนะครับ ในกรณีที่ท่านทักไปหาเขาแล้วเขาไม่ตอบ แรกๆทักไปซื้อของโอ้ตอบดีมากเลยพอโอนเงินเสร็จ ส่งของเสร็จอ้าว พอปัญหาเกิดมาไม่ค่อยอยากจะรับนะครับไม่ค่อยอยากจะพูดแล้วไม่ค่อยอยากจะทักเราทักไป 2-3 วันก็ตอบเนี่ยให้ท่านจำเอาไว้นะครับ หลายท่านเลยทักมาผมบอกว่า คนที่ผมทักมาหาท่านเพราะว่าผมไปซื้อมาแล้วเขาไม่ตอบผมนี่แหละครับให้ท่านจำเอาไว้นะครับว่า คนที่ขายแพงเนี่ยหนึ่งแหละ การบริการหลังการขายเขาต้องดีนะครับ ดีแหละถ้าเขาไม่ดีเขาขายไม่ได้ครับ สมมติว่าถ้าเป็นผมแล้วกัน คนที่ทักมาหาผมเนี่ยผมไม่เกินครึ่งชั่วโมงบางครั้งก็ไม่เกิน1 นาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมงไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับผมตอบให้ทันทีแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยผมก็อาจจะมีเวลาให้ครอบครัวเนี่ยผมก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับแต่ถ้า วันธรรมดานี่ผมตอบเร็วมากนะครับใครที่ทักมาหาผมเนี่ยส่วนมากจะรู้เลยว่าผมตอบเร็วมากนอกจากว่าผมจะติดธุระด่วนๆนะครับเพราะว่าผมทำงานนะครับผมมีงานทำงานประจำทำก็เลยก็อาจจะไม่มีเวลา ตอบแต่ถ้าผมเห็นเนี่ยผมจะตอบให้เร็วที่สุดนะครับบริการหลังการขายเลยสำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับส่วนช่างคนอื่นท่านก็ดูเอาว่าถ้าเขา บริการหลังการขายไม่ดีต่อไปท่านก็อย่าไปหาซื้อเขานะครับเพราะว่า มันเหมือนกับ ซื้อแล้ว ไม่แก้ปัญหาให้เรา นะครับ ก็โอเคนะครับ 18 นาทีโอ้โหขนาดว่าพูดอย่างเร็วนะครับคลิปนี้ ก็โอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมก็ อาจจะหาเวลามาทำคลิปนะครับช่วงนี้ก็ ติดปัญหาหลายอย่างเหมือนเดิมนะครับติดปัญหาหลายอย่างเหมือนเดิมเลยช่วงนี้ปัญหาก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องการมาทำพวกนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามทำให้มันได้หลายคลิปแล้วก็ค่อยอัพโหลดไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ไม่ขาดช่วงเยอะนะครับ ก็โอเคนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ